สวัสดีค่ะ
大家好。
วันนี้ทางโครงการด้วยรักและห่วงใยจากใจมฟล.โดยความร่วมมือของสำนักวิชาจีนวิทยา ร่วมกับศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับหมอกควันมลพิษทางอากาศ รวมถึงคำศัพท์ภาษาจีนที่เกี่ยวข้องค่ะ ทุกคนรู้หรือไม่คะว่า PM 2.5 คืออะไร
PM 2.5 ก็คือฝุ่นละอองขนาดเล็ก ไม่เกิน 2.5 ไมครอน เล็กจนขนาดขนจมูกเราไม่สามารถกรองฝุ่นเหล่านี้ได้ทำให้ฝุ่นเหล่านี้เข้าสู่ในร่างกายของเรา
แล้วสาเหตุที่ทำให้เกิด PM 2.5 ล่ะคะ อาจารย์หลิวเผิงช่วยอธิบายพวกเราฟังหน่อยได้ไหมคะ
สาเหตุที่ 1 เกิดจากธรรมชาติ เช่นฝุ่นละอองเถ้าภูเขาไฟนะครับ สาเหตุที่ 2 ก็เกิดจากฝีมือมนุษย์เรา เช่นจากโรงงานอุตสาหกรรม ควันรถยนต์ การเผาขยะ การเผาป่า แม้กระทั่งการจุดธูปยังเป็นหนึ่งในสาเหตุที่การเกิด PM 2.5 ได้นะครับ แล้ว PM 2.5 ส่งผลต่อใครบ้าง อาจารย์เอ๋ยทราบไหมครับ
กลุ่มเสี่ยงนะคะก็จะมีเด็กผู้สูงอายุ หญิงตั้งครรภ์ผู้ที่มีโรคประจำตัว ส่วนคนที่มีร่างกายแข็งแรงดี ถ้าหากว่าเราเนี่ยได้รับเจ้า PM 2.5 ติดต่อกันเป็นเวลานาน หรือสะสมในร่างกายเป็นปริมาณมากเนี่ยก็จะทำให้เกิดความผิดปกติกับร่างกายของเราได้เช่นกันค่ะ โรคที่พบบ่อยๆนะคะ ก็จะมีโรคหัวใจขาดเลือด โรคหลอดเลือดในสมอง โรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เช่นมะเร็งปอดเป็นต้นค่ะ
ตอนนี้พวกเราได้ทราบสาเหตุและก็โทษที่จะได้รับจากเจ้าฝุ่น PM 2.5 แล้ว ต่อไปเราไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนที่เกี่ยวข้องกันดีกว่าครับ
大家好。
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ อาจารย์หลิวกับอาจารย์เอิงเอยก็ได้ให้ความรู้คร่าวๆเกี่ยวกับ PM 2.5 กันไปแล้ว ทีนี้เราลองมาเรียนคำศัพท์ภาษาจีนที่เกี่ยวข้องกับมลพิษทางอากาศและ PM 2.5 กันเลยดีกว่าค่ะ
คำที่หนึ่ง空气空气
แปลว่าอากาศหรือชั้นบรรยากาศ
คำที่สอง污染污染
แปลว่ามลพิษหรือมลภาวะ
ทีนี้เราเอาสองคำนี้มารวมกันนะคะ อ่านว่า空气污染ซึ่งแปลว่ามลพิษทางอากาศค่ะ
อ๋อ ถ้าเราเอาคำศัพท์คำว่าคงชี่มาอ่านรวมกับคำว่าอู้หร่านจะแปลว่ามลพิษทางอากาศนั่นเอง
แล้วคำว่า PM 2.5 ล่ะคะ ในภาษาจีนจะพูดว่าอย่างไรดีคะอาจารย์หลีเชียน
PM 2.5 เราจะเรียกว่า雾霾อีกครั้งหนึ่งนะคะ雾霾
ตอนนี้เราก็ได้ทราบคำศัพท์คร่าวๆที่เกี่ยวข้องกับมลพิษทางอากาศและ PM 2.5 กันไปแล้ว เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมปัญหาและผลกระทบที่เกิดขึ้นในประเทศไทย รวมถึงมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงของเราด้วยค่ะ
สำหรับในประเทศไทย สถานการณ์มลพิษสามารถพบได้ตามเมืองที่มีขนาดใหญ่ มีสภาพเศรษฐกิจที่ดี พื้นที่ที่มีการจราจรหนาแน่น เป็นเขตอุตสาหกรรม หรือในพื้นที่ที่มีการเผาในที่โล่ง โดยพื้นที่เสี่ยงคือบริเวณ 9 จังหวัดทางภาคเหนือ กรุงเทพและปริมณฑล ในพื้นที่อื่นๆ เช่น จังหวัดเลย ขอนแก่น กาญจนบุรี ราชบุรี เป็นต้น มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงราย ในแต่ละปีจะพบกับปัญหาฝุ่นควันหรือมลพิษทางอากาศ อันเนื่องมาจากไฟป่าและการลักลอบเผาป่าในที่โล่ง รวมถึงสภาพภูมิประเทศของจังหวัดเชียงรายที่มีลักษณะเป็นแอ่งกระทะ มีภูเขาล้อมรอบ ทำให้ในช่วงหน้าแล้งมีความกดอากาศสูง สภาพอากาศปิด ปัญหาฝุ่นควันเลยยิ่งมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ผลกระทบที่ตามมาคือมหาวิทยาลัยต้องออกประกาศฉุกเฉิน งดการเรียนการสอนในชั้นเรียน เพื่อให้ทุกคนหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือภายนอกอาคารค่ะ
เมื่อพบปัญหาฝุ่นควันมลพิษทางอากาศ เราควรปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยคือเราต้องหลีกเลี่ยงการออกไปข้างนอก หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมภายนอกอาคาร ถ้าต้องออกไปข้างนอกควรสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะครับ
ค่ะ อาจารย์หลี่เชียนคะ อาจารย์จ๋าคะไม่ทราบว่าข้อปฏิบัติตัวที่บอกว่าหลีกเลี่ยงการออกไปข้างนอก หรือว่าหลีกเลี่ยงการออกไปทำกิจกรรมภายนอกอาคาร ภาษาจีนเนี่ยเราสามารถพูดได้ว่าอย่างไรบ้างคะ
ในภาษาจีนสามารถใช้คำนี้ได้เลยค่ะ减少外出或户外活动ก็แปลว่าหลีกเลี่ยงออกไปข้างนอกหรือทำกิจกรรมนอกอาคารนะคะซึ่งมันยาวนะคะเรามาเรียกเป็นทีละคำแล้วกันค่ะคำว่า减少ก็แปลว่าหลีกเลี่ยงค่ะ外出ก็แปลว่าออกไปข้างนอกและคำว่า户外活动ก็แปลว่ากิจกรรมนอกอาคารนั่นเองค่ะ
อ๋อแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้ทราบถึงวิธีการในการปฏิบัติตัวเมื่อเผชิญกับมลพิษทางอากาศอะค่ะแล้วการสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันฝุ่นนะคะจะพูดว่าอย่างไรดีคะ
การสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะจะเรียกว่าใต้โขเจ้าค่ะคำว่าใต้ก็แปลว่าสวมใส่และโขเจ้าก็แปลว่าหน้ากากอนามัยค่ะ
อ๋อ ดีมากเลยค่ะ ถ้างั้นอาจารย์จ๋าอาจารย์หลี่เชียนคะพิงขอใต้โขเจ้าสักครู่นะคะ
เราไปชมวิธีการปฏิบัติตัวข้อต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
โอ้โห ตอนนี้อาจารย์เอ๋ยได้ของเจ้าด้วยแล้วเนี่ย เยี่ยมมากเลย ต่อไปมาที่ข้อปฏิบัติตัวข้อต่อไปกันดีกว่าครับ เมื่อพบปัญหาฝุ่นควันเราควรออกกำลังกายภายในอาคาร เปิดเครื่องฟอกอากาศ ปลูกต้นไม้เยอะๆ ลดการเผาป่า
ค่ะ จากข้อปฏิบัติตัวข้อนี้เนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าทางมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงของเราเนี่ยก็สนับสนุนให้ปลูกต้นไม้กันเยอะๆอยู่แล้ว ทางมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยยังมีกิจกรรมปลูกป่าเนื่องในโอกาสพิเศษต่างๆมากมายด้วยนะคะ แต่ คำว่าปลูกต้นไม้เนี่ยในภาษาจีนเราจะพูดได้ว่าอย่างไรบ้างคะ
คำนี้ง่ายมากเลยค่ะ มีแค่2พยางค์นะคะ เรียกว่าจงชู่ค่ะ แล้วส่วนข้อปฏิบัติอีกอันหนึ่งที่บอกว่าออกกำลังกายภายในอาคารนะคะ ในภาษาจีนจะเรียกว่า在室内锻炼身体ทีละคำนะคะคำว่า在室内แปลว่าอยู่ภายในอาคาร锻炼身体แปลว่าออกกำลังกายค่ะ
แล้วถ้าต้องการบอกว่าติดตั้งเครื่องฟอกอากาศภายในอาคารภาษาจีนจะพูดว่าอย่างไรดีคะ
ภาษาจีนจะเรียกว่า在室内安装空气净化器
ในส่วนของคำว่าอันจวงจะแปลว่าติดตั้งหรือการติดตั้งนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่าคงชี่จิ้งฮวาชี่จะแปลว่าเครื่องฟอกอากาศค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วส่วนของข้อปฏิบัติอีกอันหนึ่งนะคะ ลดการเผาขยะหรือเผาป่าค่ะ ในภาษาจีนก็จะเรียกว่า减少焚烧垃圾或森林คำว่า减少เมื่อกี้เราเรียนไปแล้วนะคะ แปลว่าลดลงค่ะ แล้วส่วนคำว่า焚烧ก็แปลว่าเผา และส่วนคำว่า垃圾แปลว่าขยะ และคำสุดท้าย森林แปลว่าป่านะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์หลี่เชียนนะคะ ทีนี้เราลองไปรับความรู้เพิ่มเติมกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
เนื่องจากมลพิษเกิดจากธรรมชาติ และฝีมือของมนุษย์ สิ่งที่เกิดจากธรรมชาติเราไม่สามารถควบคุมได้ แต่สิ่งที่เกิดจากฝีมือมนุษย์เราสามารถควบคุมได้ค่ะ ดังนั้นพวกเราทุกคนควรจะมาร่วมมือกันแก้ไขปัญหานี้พร้อมทั้งหาแนวทางการแก้ไขค่ะ
การแก้ไขปัญหาระยะสั้น พวกเราทุกคนควรรู้จักป้องกันตัวเอง เมื่อออกไปนอกสถานที่ควรลดการใช้รถยนต์ส่วนตัว
ส่วนการแก้ไขปัญหาระยะยาว เช่น การออกกฎหมายให้ลดการเผาป่าเผาขยะ ให้โรงงานอุตสาหกรรมใช้พลังงานหมุนเวียน เพื่อเป็นการลดการปล่อยควัน และปลูกฝังความคิดให้กับทุกคนช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม ดังคำกล่าวที่ว่า
保护环境，人人有责。
การรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นหน้าที่รับผิดชอบของพวกเราทุกคนค่ะ จากที่ทุกท่านได้รับชมวิดีโอจบไปในวันนี้ ทางโครงการด้วยรักและห่วงใยจากใจ มฟล. โดยความร่วมมือของสำนักวิชาจีนวิทยา ร่วมกับศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้รับความรู้เกี่ยวกับหมอกควัน มลพิษทางอากาศ รวมถึงคำศัพท์ภาษาจีนที่มีประโยชน์ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ
แล้วพบกันใหม่นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ใจเจียน
再见。